คุณพระรัตนตรัยเข้าถึงได้ แค่รู้วิธี และพิสูจน์ได้ด้วยตัวเอง โดยท่านพ่อหลีธรรมทโร หลายคนนะครับ สวดมนต์ กล่าวคำบูชาพระรัตนตรัยอยู่เป็นประจำ แต่ในใจ กลับยังสงสัยอยู่ว่า คุณของพระรัตนตรัยนั้น เราสามารถเข้าถึงได้จริงหรือไม่ ซึ่งในความเป็นจริงแล้ว พระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ ไม่ใช่สิ่งที่อยู่ไกลตัว และไม่ใช่เรื่องของความเชื่ออย่างเดียว หากเป็นธรรมที่เข้าถึงได้จริง เมื่อรู้วิธีและลงมือปฏิบัติ ท่านพ่อหลีท่านจะสอนให้เข้าใจ ในเรื่องของคุณพระรัตนตรัย ไม่ใช่เป็นเพียงแค่การสวดมนต์ แต่เป็นการน้อมเข้ามาพิสูจน์ด้วยศีลสมาธิและปัญญา ให้เห็นผลที่เกิดขึ้นกับใจของตนเอง เพราะธรรมะที่แท้จริงไม่ต้องรอให้ใครมารับรอง ผู้ปฏิบัติย่อมรู้เห็น และเข้าถึงได้ด้วยตัวเอง เรามารับฟังคำสอนในเรื่อง คุณพระรัตนตรัยเข้าถึงได้ แค่รู้วิธีและพิสูจน์ได้ด้วยตนเอง จากหนังสือ แนวทางปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐาน ของ พระสุทธิธรรมรังสีคัมภีร์เมธาจารย์ ท่านพ่อหลีธรรมทโร เสียงอ่านโดย ปราชญ์ ศรียาภัย ท่านพ่อหลีได้แสดงธรรมไว้ที่วัดป่าของกุ้ง เมื่อวันที่ เจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด แสดงในบทพระพุทธคุณ พระธรรมคุณ และพระสังฆคุณ โดยย่อว่าดังนี้ หนึ่ง อิติปิโสภควา พระองค์มีความดีเท่าใด ไม่เคยหวงไว้ ทรงแจก ทรงชี้แจงแนะนำ ให้คนอื่นรู้ตามปฏิบัติตามด้วย สอง อรหัง พระองค์เป็นผู้ไกลจากกิเลส ทางกายของพระองค์ก็บริสุทธิ์ เพราะธาตุขันธ์อายตนะ ของพระองค์ ที่ได้ทรงเพ่งเล็งมาแล้วอย่างยิ่ง ก็ได้สะอาดบริสุทธิ์หมดสิ้น คือเมื่อพระองค์ได้ทรงเพ่งกายคตาสติ มีผมขนเล็บฟันหนัง อาการสามสิบสองเหล่านี้ อันใด เมื่อนั้นสิ่งนั้นก็เป็นสิ่งบริสุทธิ์หมดจด และพระหทัยของพระองค์ ก็ไม่ให้มีความโลภโกรธหลง ไม่มีความเศร้าหมอง สาม สัมมาสัมพุทโธ พระองค์ตรัสรู้เองโดยไม่มีใครมาสอนให้ทำ หรือบังคับให้ทำ สี่ วิชา พระองค์ทรงพระปรีชาฉลาดยิ่งกว่าใครๆ คือมีวิชาสาม วิชาแปด ได้แก่หนึ่ง ปุพเพนิวาสานุสติญาณ ระลึกชาติอดีตได้ สอง จตูปปาตญาณ รู้ความตายของมนุษย์และสัตว์ทั้งหลาย ที่ทำกรรมอันใดไว้ จึงมาเกิดเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ และตายแล้วจะไปไหนอีก สาม อาสวัคยญาณ พระองค์ทรงรู้จักวิธีกำจัดกิเลส ให้สิ้นไปจากพระสันดานของพระองค์ สี่ ทิพจักขุ ไม่ว่าใกล้หรือไกล แม้เปลือกตาหนาตั้งแปดฟุต พระองค์ก็ทรงสามารถมองเห็นอะไรอะไรได้ ในเมื่อพระองค์ต้องการจะเห็น ห้า ทิพยโสต ใครจะพูดกันที่ไหนว่าอะไร พระองค์ก็สามารถได้ยินทั้งหมด ถ้าพระองค์ต้องการจะฟังเมื่อใด ก็ได้ฟัง ถ้าไม่ต้องการฟังก็ไม่ฟัง เหมือนวิทยุที่เราอยากจะฟังเมื่อใด ก็เปิดเครื่องรับได้เมื่อนั้น หก อิทธิวิธิ พระองค์ทรงสามารถแสดงฤทธิ์ดำดิน เหาะเหินเดินอากาศได้ บุกป่าก็ไม่ถูกน้ำ บุกน้ำก็ไม่เปียกกาย เจ็ด เจโตปริยญาณ กำหนดรู้วาระจิตของบุคคลผู้อื่นได้ แปด มโนมยิทธิ พระองค์ทรงใช้อำนาจจิต บังคับคนให้เป็นไปได้ตามความประสงค์ เช่นพระองค์นึกถึงใคร ก็อธิษฐานจิตให้คนนั้น และเห็นพระรูปกายของพระองค์ ไปปรากฏอยู่เฉพาะหน้า ทำให้คนคนนั้นเห็นอำนาจของพระองค์จนเกรงกลัว หรือทำให้เขาเชื่อมั่นในพระองค์ จนคลายจากการทำชั่วก็ได้ เหล่านี้เรียกว่าวิปัสสนาญาณ ห้า จารณสัมปันโน พระองค์ทรงดำเนินอยู่ด้วยประพฤติปฏิบัติ ในศีล สมาธิ ปัญญา มิได้ทรงละเว้น แม้จะสำเร็จเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้ว พระองค์ก็ยังทรงดำเนิน ด้วยกายวาจาใจดีอยู่ ศีลก็ยังทรงธรรม สมาธิก็ยังทรงเจริญ ปัญญาก็ยังทรงใช้พิจารณาในกองสังขารอยู่เสมอ หก สุขโต พระองค์เสด็จไปไหนก็มีคนรัก ถวายความต้อนรับเป็นอย่างดี จะมาก็ดี อยู่ก็ดี ไม่มีคนเกลียดชังพระองค์ เจ็ด โลกวิทู พระองค์ทรงรู้แจ้งตลอดทั้งโลกมนุษย์ เทวดาและพร้อม แปด อนุตตโรปุริสธรรมสารถิ พระองค์ทรงเป็นบุรุษผู้ฝึกหัดทรมานบุคคล เลิศยิ่งไม่มีผู้ใดสู้ คือทรงเป็นนายสารถีที่ขับคนให้เดินตรงทาง ไม่คดเคี้ยว ให้เข้าสู่ในศีลสมาธิปัญญา เก้า สัทธาเทวามนุสสานัง พระองค์ทรงเป็นครูสั่งสอนเทวดา และมนุษย์ทั้งหลาย คือสอนมนุษย์ให้เป็นเทวดา สอนเทวดาให้เป็นพรหม สอนพรหมให้เป็นอริยะ สอนอริยะให้เป็นอรหัง สิบ พุทโธภควาติ นี่แหละพระองค์จึงทรงเป็นผู้ตื่นผู้เบิกบานดังนี้ รวมความแล้วก็มี พระปัญญาคุณ พระบริสุทธิคุณ และพระมหากรุณาธิคุณ ถ้าเราน้อมความดีของพระองค์เหล่านี้เข้ามาในตัวเราเมื่อใด เราก็จะถึงพระพุทธคุณเมื่อนั้น พระธรรมโดยย่อก็มีพระปริยัติ พระปฏิบัติ และพระปฏิเวท หนึ่ง สวากขาโตภควตาธัมโม พระธรรมที่พระพุทธเจ้าทรงตรัสไว้ หรือไม่ตรัสก็ดี มีทั้งกุศลและอกุศล มีทั้งดีทั้งชั่ว ดีก็เป็นสุขธรรม คือธรรมขาว ชั่วก็เป็นกันหธรรม คือกรรมดำ อย่างที่ท่านว่า กุศลธรรมา อกุศลธรรมา และอัพยากตาธรรมา คือธรรมเฉยๆ ที่ไม่ได้ปรุงแต่งให้เป็นบาปเป็นบุญ ได้แก่ธาตุสี่ขันธ์ห้า ซึ่งปกติมันก็มีอยู่ตั้งอยู่ของมันเฉยๆ แต่เมื่อเราไปทำกรรมดีหรือชั่ว จึงมาเป็นกุศลธรรมา อกุศลธรรมา สอง สันทิฏฐิโก เป็นสิ่งที่ให้เราเห็นได้ว่า อย่างนั้นทำดีได้ดี อย่างนี้ทำชั่วได้ชั่ว เป็นสิ่งที่พิสูจน์ได้จริง มีเหตุมีผล ใครทำชั่วแล้วต้องได้รับทุกข์จริงๆอย่างนั้น ใครทำดีแล้วก็ได้รับผลดีจริงๆอย่างนั้น สาม อากาลิโก ให้ผลไม่เลือกกาลเวลาใด ทำเมื่อใดก็ได้เมื่อนั้น สี่ เอหิปัสสิโก ควรที่จะเรียกให้มาดูได้ ห้า โอปนยิโก ถ้าเห็นใครเขาทำดี ก็ให้น้อมเข้ามาทำบ้าง ถ้าเห็นไม่ดีก็อย่าทำ หก ปัจจตัง เป็นสิ่งที่เราจะรู้เอง เห็นเอง เฉพาะตัว ไม่ใช่คนอื่นจะรู้ด้วย เช่นศีล สมาธิปัญญา ถ้าทำดีก็รู้ว่าดีอย่างไร เวลาทำชั่ว เราก็รู้เองในผลที่ได้รับ เจ็ด เวทิตโพวินยูหิติ วินยูชนพึงรู้ได้ดังนี้ เราจะต้องศึกษา สดับตรับฟังคือปริยัติ เมื่อรู้แล้วปฏิบัติตามด้วย เป็นปฏิบัติ และเมื่อปฏิบัติแล้ว ก็จะให้ผลแห่งความรู้แจ้งแทงตลอดแก่เรา เป็นปฏิเวท พระสังฆคุณโดยย่อมีดังนี้ หนึ่ง สุปฏิปันโน คือได้แก่ผู้ปฏิบัติดีตามโอวาทของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระภิกษุสามเณรก็อยู่ในศีลพระปาติโมกข์ไม่ล่วงสิกขาบทวินัย สอง อุชุปฏิปันโน คือตั้งอยู่ในศีลสมาธิปัญญา ไม่โอนเอียง ใครจะฉุดไปทางไหนก็ไม่ไปให้ผิดทาง สาม ญายปฏิปันโน ทำให้รู้แจ้งตามความจริงด้วยตนเอง ไม่ใช่เชื่อตามเขาบอก เช่นเขาบอกว่าเราเป็นหมา เราก็ต้องดูตัวเราว่ามีหางหรือเปล่า ถ้าไม่มีเราก็ไม่ใช่ สี่ สามีจิปฏิปันโน ให้ปฏิบัติให้ดียิ่งยิ่งขึ้นไปเสมอ ไม่ให้ถอยต่ำลงมา เช่น มีศีลห้าแล้ว ก็ทำให้มีศีลแปด ศีลสิบ หรือศีลสองร้อยยี่สิบเจ็ด สมาธิเคยทำวันละหนึ่งชั่วโมง เราก็ทำเพิ่มให้เป็นวันละสองชั่วโมง ปัญญาก็เหมือนกัน ต้องหมั่นกำหนดพิจารณาในตัวของเราอยู่เสมอ จนถึงที่สุดจะทำความหลุดพ้นจากกิเลสได้ ห้า ยติทางจักการิ ปุริสยุคานิ บุคคลสี่คู่ได้แก่โสดาปัตติมรรค โสดาปัตติผล สกิทาคามิมรรค สกิทาคามิผล อนาคามิมรรค อนาคามิผล และอรหันตมรรค อรหันตผล หก อัฏฐปุริสบุครา บุคคลแปดคู่นี้แหละเป็นลูกแก้วของพระพุทธเจ้า เจ็ด เอสะภควโต สาวกสังโฆ อาหุนยโย ปาหุนยโย ทักขินายโย อัญชลีกรณิโย บุคคลสี่คู่เหล่านี้ เมื่อไปไหนก็เป็นคู่ควรแก่การต้อนรับ ควรแก่การทำความเคารพ ควรแก่การทักษิณาทาน และเป็นคู่ควรที่เราจะกราบไหว้ แปด อนุตตรังบุญญเขตตัง โลกัสสาติ นี่เป็นนาบุญสี่ไร่ที่เราควรหว่านข้าวลงไว้ ตั้งแต่สุปฏิปันโนถึงสามีจิปฏิปันโน เพื่อประโยชน์สุขแห่งตัวเรา และเมื่อเรามีข้าวแล้วก็ต้องเตรียมทำยุงไว้เก็บด้วย มิฉะนั้นข้าวก็จะตกหล่นเกลื่อนกลาด ไม่ได้กินถึงลูกถึงหลาน ลูกหลานก็ไม่รู้จักว่าข้าวเปลือกนั้นเป็นอย่างไร เราต้องฝัดต้องสีให้เป็นข้าวสาร แล้วนำมาหุงต้มกิน จึงจะเป็นประโยชน์แก่ร่างกาย อย่าเก็บไว้ในยุ้งเฉยๆ มันจะถูกหนูกิน หรือรั่วไหลไปหมด ต้องทำยุงให้ดีคือการภาวนา จะเห็นนะครับว่า คุณพระรัตนตรัยไม่ใช่เรื่องไกลตัว และไม่ใช่ของที่สูงจนอยู่เกินเอื้อม ที่ต้องรอชาติหน้า ไม่ใช่แค่เรื่องของการสวดบูชาให้จบๆไป แต่ถ้าเรารู้จักฝึกใจให้ถูกทาง รักษาศีลตั้งสติทำใจให้นิ่ง แล้วค่อยๆใช้ปัญญาดูใจของตัวเราเอง เราจะเห็นได้เองว่า ธรรมะให้ผลจริง ใจของเราก็จะสงบลง ความทุกข์ก็จะลดลงไป ธรรมะจึงไม่ใช่เรื่องของความเชื่อ แต่เป็นเรื่องของการลงมือทำแล้วรู้เองเห็นเอง ใครทำคนนั้นได้ แค่เราเริ่มฝึกใจของเราในวันนี้ เราก็จะเริ่มเข้าถึงคุณพระรัตนตรัยได้แล้วครับ ผมหวังเป็นอย่างยิ่งนะครับว่า คลิปนี้จะมอบประโยชน์และความสุขให้กับทุกท่านได้ ฝากกดไลค์และกดติดตามช่องสารธรรม เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ขออนุโมทนาบุญกับทุกท่าน ที่ร่วมสร้างกุศล ในการรับฟังครั้งนี้ด้วยกันครับ สาธุ
คือสารธรรม เติมพลังใจทุกวัน เรียนรู้ทางเดินแห่งธรรม ให้นำพาใจสว่าง เปิดใจเบาๆรับแสงแห่งความเข้าใจ ให้ธรรมะอยู่ข้างเธอเสมอไป